หยุดยาวเช็คต่อสิพฤษภามีวันไหนหยุดบ้างนิดนึง
โอ้โฮ ค่ะ
ก็พอมีนะก็พอมีนะครับ
หลายยกอยู่
ครับผมเปิดปฏิทินเช็คกันก่อนเลยนะฮะก็มีวันหยุดธนาคารวันแรกเลย1พฤษภาชาวออฟฟิศก็ได้หยุดเลยเพราะวันแรงงานด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีวันวิสาขะ นะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่11อย่างนี้แปลว่า12ก็จะต้องหยุดด้วยก็คือวันจันทร์เพราะว่า11เป็นวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นเราจะมี
11 ใช่ ค่ะ
วันที่1คือวันพฤหัสนะครับ ถ้าคนไหนแถม2เราก็จะได้หยุดยาว4วันก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อุ๊ยแล้วทำไมวันที่5หยุดวันที่5วันอะไรพี่อ้อย
ค่ะ ฉัตรมงคลค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว 5 พฤษภาคม
แกหาไม่เจอ
วันฉัตรมงคล
ขอโทษ
นะคะ เพราะจริงๆก็เลยจะกลายเป็นวันที่หยุดยาวมากๆ 1 2 3 4 5 ค่ะ
ชด โอ้โหยาวเลยเนาะ1 2 3 4 5ได้ต้อง5วันแน่ดีจังเลยอ่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ <laughs> จะไปไหนอีกหรือเปล่าคะน้องอั๋น
<laughs> ไปไหนดี <laughs> นี่ไงไปไหนดี
ใจเย็น <chuckles>
คิดทันทียังเหนื่อยพักบ้างแล้วก็สัปดาห์ต่อมาครับ10 11 12อย่างที่บอกไปนะครับ12เป็นวันหยุดชดเชยวันวิสาขะนะครับเห็นไหมเต็มเลยเอาแค่นี้ก็พอก่อนที่เหลือก็จะมีวันสำคัญอื่นๆแต่อาจจะไม่ได้เป็นวันหยุด
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่นะคะ
ครับผม
ช่วงนี้หยุดเยอะ
อย่างเช่น 9พฤษภาก็เป็นวันพืชมงคลแต่ว่าพืชมงคลไม่หยุดนะครับ
อีกอะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ครับผม
Green Morning Show.